สำหรับพรบคุ้มครองเด็ก พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ เด็กที่มีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองตามพรบคุ้มครองเด็ก คือบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ แต่ไม่รวมถึงผู้ที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรส ตามมาตราที่สี่ ซึ่งการสมรสต้องมีการจดทะเบียนสมรสโดยชอบด้วยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หากเป็นการสมรสโดยพฤตินัยไม่อยู่ในความหมายนี้นะคะ โดยหลักการและเหตุผลนะคะ พรบคุ้มครองเด็กเป็นกฎหมายที่มุ่งให้ความคุ้มครองแก่เด็ก ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ รวมถึงการสงเคราะห์ การคุ้มครองสวัสดิภาพ การพัฒนาและฟื้นฟู ทั้งนี้นะคะ คำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญ สอง สาระสำคัญ ซึ่งแบ่งเป็น เก้า หมวดนะคะ โดยหมวดที่หนึ่ง คณะกรรมการคุ้มครองเด็ก กำหนดให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติขึ้น โดยมีอำนาจและหน้าที่สำคัญคือ การเสนอความเห็นต่อรัฐมนตรีเกี่ยวกับนโยบาย แผนงาน งบประมาณ และมาตรการในการสงเคราะห์ คุ้มครองสวัสดิภาพ และส่งเสริม ความประพฤติเด็ก รวมถึงการให้คำปรึกษา แนะนำและประสานงานแก่หน่วยงานของรัฐและเอกชนที่ปฏิบัติงานด้านการศึกษา การสงเคราะห์ คุ้มครองสวัสดิภาพ และส่งเสริมความประพฤติเด็กค่ะ หมวดที่สอง การปฏิบัติต่อเด็ก ซึ่งการปฏิบัติต่อเด็กไม่ว่าจะในกรณีใด ต้องคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญ และไม่ให้มีการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม และในพรบฉบับนี้ยังได้กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการปฏิบัติต่อเด็ก โดยสรุปสาระสำคัญดังนี้คือ หนึ่ง ผู้ปกครองต้องให้การอุปการะเลี้ยงดูอบรมสั่งสอน และพัฒนาเด็กที่อยู่ในความปกครอง ตามสมควรแก่ขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรม สอง ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ที่พรบฉบับนี้กำหนดมีหน้าที่คุ้มครองสวัสดิภาพเด็กที่อยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ รวมถึงดูแลตรวจสอบสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ หมวดสาม การสงเคราะห์เด็ก ซึ่งในหมวดนี้นะคะ ก็ได้กำหนดลักษณะของเด็กที่พึงได้รับการการสงเคราะห์ไว้ และกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการสงเคราะห์ให้เด็ก โดยการสงเคราะห์ในเบื้องต้นเป็นการกำหนดสถานที่อยู่ของเด็ก ซึ่งต้องพิจารณาตามความเหมาะสม เพื่อให้การช่วยเหลือ สงเคราะห์ พัฒนา และฟื้นฟูต่อไป โดยมีการสืบเสาะและพินิจเกี่ยวกับตัวเด็กและครอบครัว เพื่อหาวิธีการสงเคราะห์หรือคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กที่เหมาะสม โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญค่ะ หมวดที่สี่ การคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก ก็คือกำหนดลักษณะของเด็กที่พึงได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพ โดยในกรณีที่มีการกระทำทารุณกรรมต่อเด็ก ให้เจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจแยกตัวเด็กออกจากครอบครัว และต้องรีบจัดการให้มีการตรวจรักษาทางร่างกายและจิตใจ หลังจากนั้นก็ต้องจัดให้เด็กอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสม เพื่อหาวิธีการคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กต่อไป ส่วนในกรณีที่พบเห็นเด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิด เจ้าหน้าที่ต้องดำเนินการหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับตัวเด็กและครอบครัว ถ้าเห็นว่าเด็กจำเป็นต้องได้รับการคุ้มครอง สวัสดิภาพ หรือเห็นว่าจำเป็นต้องได้รับการสงเคราะห์ เจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการ จัดให้มีการคุ้มครองสวัสดิภาพ หรือการสงเคราะห์ต่อไป ในกรณีที่มอบตัวเด็กให้แก่ผู้ปกครองหรือบุคคลที่ยอมรับเด็กไปปกครองดูแล อาจมีการแต่งตั้งผู้คุ้มครองสวัสดิภาพแก่เด็ก และอาจมีการวางข้อกำหนดเพื่อป้องกันมิให้เด็กมีความประพฤติเสียหายหรือเสี่ยงต่อการกระทำผิดค่ะ หมวดที่ห้า ผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก คือกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการแต่งตั้งผู้คุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก เพื่อกำกับดูแลเด็ก อาจจะแต่งตั้งจากพนักงานเจ้าหน้าที่ นักสังคมสงเคราะห์ หรือบุคคลที่สมัครใจและมีความเหมาะสม นอกจากนี้ยังมีการกำหนดห้ามมิให้บุคคลที่เกี่ยวข้องเปิดเผยภาพ หรือข้อมูลใดๆเกี่ยวกับเด็กหรือผู้ปกครองในลักษณะที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่เด็กหรือผู้ปกครอง หมวดที่หก สถานรับเลี้ยงเด็ก สถานแรกรับ สถานสงเคราะห์ สถานคุ้มครองสวัสดิภาพ และสถานพัฒนาและฟื้นฟู กำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการจัดตั้งสถานรับเลี้ยงเด็ก สถานแรกรับ สถานสงเคราะห์ สถานคุ้มครองสวัสดิภาพ และสถานพัฒนาและฟื้นฟู และให้เจ้าหน้าที่ที่กำหนดไว้ทำหน้าที่กำกับดูแลและส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของสถานที่ดังกล่าว นอกจากนี้ยังต้องมีผู้ปกครองสวัสดิภาพเป็นผู้ปกครองดูแลและบังคับบัญชา ซึ่งได้มีการกำหนดเกี่ยวกับอำนาจและหน้าที่ของผู้ปกครองสวัสดิภาพของสถานแรกรับ และสถาบันต่างๆ โดยมุ่งเน้นให้เด็กเป็นศูนย์กลางค่ะ หมวดที่เจ็ด การส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา โดยโรงเรียนและสถานศึกษาต้องจัดให้มีระบบงานและกิจกรรมในการแนะแนว การให้คำปรึกษาและฝึกอบรมแก่นักเรียนนักศึกษาและผู้ปกครอง เพื่อส่งเสริมความประพฤติที่เหมาะสม ความรับผิดชอบต่อสังคม และความปลอดภัยแก่นักเรียนและนักศึกษา และยังให้อำนาจแก่เจ้าหน้าที่ในการดำเนินการเพื่อส่งเสริมความประพฤติของนักเรียนนักศึกษา เช่น การสอบถามครูอาจารย์เกี่ยวกับเกี่ยวกับความประพฤติของเด็ก และแนะนำตักเตือนผู้ปกครองเกี่ยวกับการดูแลเด็กเป็นต้นค่ะ หมวดที่แปด กองทุนคุ้มครองเด็ก คือให้จัดตั้งกองทุนคุ้มครองเด็ก เพื่อเป็นทุนใช้จ่ายในการสงเคราะห์ คุ้มครองสวัสดิภาพ และส่งเสริมความประพฤติเด็ก โดยมีคณะกรรมการบริหารกองทุนเป็นผู้บริหารจัดการกองทุนค่ะ หมวดเก้า บทกำหนดโทษ กำหนดโทษทางอาญา แก่บุคคลผู้กระทำการฝ่าฝืน บทบัญญัติต่างๆ ตามที่พรบฉบับนี้ได้กำหนดไว้ ทั้งนี้เพื่อให้กฎหมายฉบับนี้บังคับใช้ได้จริง และบรรลุผลตามความมุ่งหมายนั่นเอง สาม ผู้รักษาการตามกฎหมายและวันบังคับใช้ คือให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ และให้รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงมีอำนาจแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ และออกกฎกระทรวงหรือระเบียบเพื่อปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ ทั้งนี้ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับราชการของกระทรวงนั้น ขณะนี้สธ.อยู่ระหว่างการพิจารณาปรับปรุงแก้ไขพรบคุ้มครองเด็ก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในประเด็นสำคัญสำคัญ เช่น หนึ่ง เพิ่มกระบวนการพิจารณาคดีคุ้มครองเด็ก เข้าไว้ในกฎหมายฉบับเดียวกัน สอง กำหนดให้มีพนักงานเจ้าหน้าที่ประจำในระดับท้องถิ่น เพื่อรับผิดชอบดูแลคุ้มครองเด็กในระดับท้องถิ่น สาม กำหนดตำแหน่งและระดับของพนักงานคุ้มครองเด็กที่สามารถเติบโตในสายงาน สี่ กำหนดกระบวนการและขั้นตอนในการคุ้มครองเด็กให้เป็นระบบและมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาความสับสนในการปฏิบัติงานของพนักงานคุ้มครองเด็กค่ะ ที่พี่มีอะไรสงสัยหรืออยากซักถามไหมคะ
อ่าสำหรับพรบคุ้มครองเด็กฉบับนี้นะคะพี่อ่าพี่พี่คิดว่าดีมากๆเลยเพราะว่าเด็กทุกคนควรจะได้รับสิทธิ์ในการได้รับความคุ้มครองจากความรุนแรงการถูกทำร้ายการถูกละเลยทอดทิ้งต่างๆนะคะแล้วก็บางทีก็ ผู้ใหญ่ก็ใช้เด็กเพื่อแสวงหาผลประโยชน์เนาะความรุนแรงเนี้ยมันจะกระทบ ต่อเด็กๆทำให้เขาบาดเจ็บทางกายทางพัฒนาการ ความสามารถในการเรียนรู้เขาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผลการเรียนเขาก็จะไม่ดีแล้วก็ส่งผลระยะยาวที่จะติดตัวไปจนเขาเป็นผู้ใหญ่ ทำให้เขา อาจจะกลายเป็น คนไม่ดี ตอนที่เขาเป็นผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งพรบเนี้ย จะจะดีต่อเด็กมากๆเลย ค่ะ
หนูก็เห็นด้วยกับพี่ฝนค่ะ
ค่ะ
พี่ต้องมีอะไรสงสัยไหมคะ
ก็เออ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่มีมีกฎหมายคุ้มครองเด็กเพราะว่า เอาง่ายๆทุกประเทศ เยาวชนหรือเด็กมันก็คือพื้นฐานของการสร้างประเทศให้มันเจริญยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้น ถ้า เราคุ้มครองหรือ ให้เอ่อช่วยเหลือเขาตั้งแต่ตอนเนี้ย เขาจะได้เป็นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีที่จะสามารถ นำความรู้ความสามารถต่างๆมา ใช้ประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมประเทศชาติได้ครับ ครับ